ซับก็เป็นได้โอ้ยมาแล้วโบนัสเจ็ดว่ายังไงและโบนัสซ้อนหรือเปล่า เฮ้ยซ้อนด้วยว่ะเฮ้ยโบนัสซ้อนไว้หนูครับ เฮ้ยอย่าว่าซ้อนสาม เฮ้ยซ้อนสามโอ้โห โอ้ บงไม่ใช่ซ้อนสามเก้าโอ้โหแตก สามหกศูนย์
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้มาพันสองห้า นะ แล้วก็ไปร้อยหนึ่งกับสิบนะของเรานะรีบมารีบ รีบได้นะรีบมารีบได้นะ <laughs> ต้องได้ดีวะเออมา อันนี้เริ่มที่สิบนะคุณผู้ชมนะเริ่มที่สิบนะครับผมนะใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับนะ เอ้ยก็มาดีครับก็มาดีครับ อืม ถ้าคลิปนี้ลงไปนะอาจจะถึงหกร้อยก็ได้นะต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะเอออาจจะถึง หกร้อยซับก็เป็นได้โอ้ยมาแล้วโบนัส เออ มายังไงคูณสามนะเออเอามา แล้วแล้วยังไง สิบสี่เว้ยเฮ้ยอ่ะ ได้ลุ้นนะโอ้ข้างบนสิบหกนะ มา และโบนัสนี้จะเป็นจังได ปึ๊บ หมุนไม่มา สิบสี่ครั้งนะคุณผู้ชมนะคูณสามนะครับนะฟรึบฟรับครั้งที่หกไปครั้งที่เจ็ดว่ายังไงและโบนัสซ้อนหรือเปล่า เฮ้ยซ้อนด้วยว่ะเฮ้ยโบนัสซ้อนไว้หนูโอ้โหยี่สิบแปด มาแล้วฮะ ครั้งแรกก็มาเลยวันอืมวันอื่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้โอ้โหและโบนัส ซ้อนหรืออ๋อไม่ซ้อนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย สิบสามไปสิบสี่ไป สิบห้าไปโอ้ โอ้ว้าวฟรึบฟรับ สิบแปดสิบเก้าไม่มาเลยเหรอโอ้มาห้าสิบสี่กับสิบแปด โอ้โห ออกดีๆอย่างนี้ โอ้มาหกสิบกับสี่สิบแปดโอ้ทำไมเรา ไม่ใส่ไปยี่สิบห้าเลยวะโอ้ยร้อยยี่มาสวย มามา เยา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 สี่ครั้งสุดท้ายห้าฟรึบโอ้สิบแปดครั้งโอ้โหเกือบ เฮ้ยอย่าว่าซ้อนสาม เฮ้ยซ้อนสามโอ้โห โอ้ โบนัสซ้อน ไม่ได้ซ้อนสามดิ เมื่อกี้ซ้อน ซ้อนครั้งแรก อันนี้ซ้อนสอง โอ้ ซ้อนสอง ไม่ใช่ซ้อนสาม เก้า โอ้ แตก อืม สามหกศูนย์ เอาดิ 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 ไม่ใช่เล่นๆนะหนู ไม่ใช่เล่นๆนะหนู ก็มาดิครับ โอ้โห มาอีกหกสิบ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ทีเดียวก็ เฟี้ยวเลยนะ ซ้อนอีกเปล่าเนี่ย โอ้ไม่มานะ เออ โอ้ยมันได้อย่างนี้ดิ เคอีกแล้ว โอ้ยร้อยแปดสี่ไป สุดยอดเว้ยเฮ้ย สุดยอดยอดจริงๆเชียว โอ้โห สี่สิบไป สี่สิบเอ็ดไป เฮ้ย ยังไง สี่สอง ฟรึบฟรับ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกนะ เมกาวินกันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเค โอเค โอ้โห ทีเดียวเสียวเลยนะ โบนัสซ้อนสองครั้งเลยนะ ทุนพันสองเราตอนนี้ สองพันนะคุณผู้ชมนะ โอเค โอเค วันนี้ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ ถ้า มันสั้นไปนะ <laughs> โอ้ มันแจ่มจริงนะ เออ ให้ถึงแบบ คนที่อย่าไม่โลภมากนะ อันนี้ให้พอแบบ ได้นะ เออ แล้วก็พอแบบนี้นะ เดี๋ยวทำเป็นคลิปตัวอย่างให้นะ นี่คลิปตัวอย่างนะ เออ พอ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  โอเคคุณผู้ชม ขออภัยคนที่ชอบคลิป ยาวด้วยนะครับผม เมื่อกี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะ แต่ว่าได้เยอะนะ เออ อย่าไปเอาลบเยอะนะ เออ อ่ะ สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดสิบห้า นะครับผม ทุนพันสองนะ ใครชอบคลิปนี้ อย่า กระทืบไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเข้ามาอย่าลืมกด ซับให้ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ